ท่านเกจิคะ <laughs> คืออย่างนี้ค่ะ ลูกช้างเนี่ยนะคะอยากจะร่ำรวยเงินทองคือจากที่รวยอยู่แล้วนะคะอยากจะรวยเข้าไปอีกอยากจะให้เงินทองไหลมาเทมาให้งานเข้าเยอะๆค่ะก็เลยอยากจะมาเปลี่ยนชื่อเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาค่ะ ชื่อเดิมนี่นะคะชื่อว่าซูซี่ค่ะแต่ถ้าเดิมไปกว่านั้นอีกเนี่ยชื่อสีค่ะก็เลย อยากจะมาเปลี่ยนชื่อนะคะให้สามีด้วยค่ะสามีชื่อเปียกนะคะพอจะมีชื่อไหนที่เหมาะกับเราสองคนไหมคะ
ซูซี่
ค่ะ
ชื่อนี้มันเป็นภัย งั้นข้าจะเปลี่ยนให้เจ้าใหม่แล้วกัน เป็นไข่ในหินหยกหยวกกล้วย
ไข่ในหินหยกหยกกล้วยโอ้ตายแล้วฟังแล้วดูเหมาะเหมือนผิวพรรณผ่องใส <laughs> นวลใหญ่นี่ จะช่วยในเรื่องของความรักด้วยใช่ไหมคะชื่อนี้
เจ้าจะได้เจริญเจริญขึ้น
ดีค่ะ
ส่วนผัวเจ้า
ค่ะ
เดิมชื่อเปียก เปลี่ยนให้เร็วที่สุด เป็นเสมอเหมือนฝันฟันฝ่า
เสมอเหมือนฝันฟันฝ่า ชอบ
เปลี่ยนให้เร็วที่สุด
ค่ะ อุ๊ย ค่าครูใช่ไหมคะ พอดีว่าไม่ค่อยได้พกเงินสดนะคะ ไม่ทราบรับบัตรไหมคะ
เขียนรหัสไว้ให้อาจารย์ด้วยแล้วกัน
โอ้ยเอาด้วย ได้ค่ะ สักครู่ค่ะ เปียก ตัวเองอยู่ไหนเนี่ย นี่เดี๋ยวไปเจอกันที่อำเภอไม่อย่าอะไรล่ะเดี๋ยวมีเรื่องดีไปบอกโอเคโอเค <laughs> แค่นี้แหละเดี๋ยวเจอกัน ลาละค่ะ ไข่ในหินหยกหยวกกล้วย <laughs> ชอบมากเลย คืออย่างนี้นะคะ
อ่ะเดี๋ยว
ฮะ
ไหนบอกจะพามาหาปลัดแล้วทำไมมานั่งอะไรตรงนี้
นี่ซูซี่เนี่ยไปดูหมอดูมาแล้วท่านบอกว่าเราสองคนเนี่ยต้องเปลี่ยนชื่อด่วน
อ่า เปลี่ยนชื่อ
ใช่เจ้าหน้าที่คะ
อ่า
เราจะมาเปลี่ยนชื่อค่ะ
โอ้โห
ได้ค่ะ การเปลี่ยนชื่อก็จะมีหลักเกณฑ์การตั้งชื่อตัวคือ 1. ต้องไม่พ้องหรือมุ่งหมายให้คล้ายกับพระปรมาภิไธยหรือพระนามของพระราชินี
อืม
ค่ะ
หรือราชทินานาม
อ่าฮะ
อ๋อ
2. ต้องไม่เป็นคำหยาบคายหรือความหมายหยาบคาย ต้องไม่มีเจตนาในทางทุจริต
อืม
3. ผู้ได้รับหรือเคยได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์โดยมิได้ถูกถอด
ค่ะ
จะใช้ราชทินานามตามบรรดาศักดิ์เป็นชื่อตัวจริงหรือชื่อรองก็ได้ค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองเออแล้วถ้านามสกุลล่ะคะ
อ๋อ ฮะ เออ
ถ้าเปลี่ยนนามสกุลด้วย
ได้ค่ะ แต่ต้องจดทะเบียนชื่อกับสกุลก่อน จะมีหลักเกณฑ์คือ
อ่าฮะ
1. ต้องไม่พ้องหรือมุ่งหมายให้คล้ายกับพระปรมาภิไธย พระนามของพระราชินี
อ๋อคล้ายๆกัน
อ่า
อืมค่ะ
2. ต้องไม่พ้องหรือมุ่งหมายให้คล้ายกับราชทินานาม เว้นแต่ราชทินานามของตน ของบุพการี หรือ
อ๋อ
อ๋อ
ผู้สืบสันดาน
โอ้สืบสันดานเลยนะคะ
อ๋อ เออครับ
ข้อ 3 นะคะ
ค่ะ
ต้องไม่ซ้ำกับชื่อสกุลพระราชทานของพระมหากษัตริย์ หรือชื่อ
อืม
อืม
สกุลที่ได้จดทะเบียนไว้แล้ว
อือหือ
ข้อ 4 ไม่มีคำหรือความหมายหยาบคาย
ค่ะ
ข้อ 5 มีพยัญชนะไม่เกิน 10 พยัญชนะ เว้นแต่กรณีเป็นราชทินานาม
อ๋อ
6. ผู้ที่ไม่ได้รับพระราชทานชื่อสกุล ห้ามใช้คำว่าณนำหน้าชื่อสกุล
อ๋อครับ
ข้อ 7 นะคะ ห้ามเอานามพระมหานคร และศัพท์ที่ใช้เป็นพระบรมนามาภิไธยมาเป็นชื่อสกุลค่ะ
อ๋อค่ะอย่างนี้นี่เองนะคะอ๋อแล้วต้องใช้เอกสารอะไรบ้างคะ
อืมโอ้โห ครับ
ค่ะ เอกสารประกอบการดำเนินการ 1. สำเนาทะเบียนบ้าน 2.
ค่ะ
อ๋อ
บัตรประจำตัวประชาชนค่ะ
โอ้แค่นี้เองงั้นเปลี่ยนเลยค่ะ
อ๋อครับ ฮะ
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยน
ของซูซี่นี่นะคะเปลี่ยนจากซูซี่เป็นไข่ในหินหยกหยวกกล้วยค่ะ
เฮ้ย
<laughs> ชอบอ่ะสิ
เออโอ้โห
นี่ส่วนของสามีนี่นะคะเปลี่ยนเป็นเสมอเหมือนฝันฟันฝ่าค่ะ
โอ้ย
<laughs> ชอบชอบใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมต้องเปลี่ยนน่ะ
อ้าวก็เขาบอกว่าถ้าไม่เปลี่ยนมันจะเกิดอันตราย เพราะฉะนั้นจะต้องเปลี่ยน
โอ้ เจ็บโอ้
เป็นไร เห็นไหมเห็นคาตาเลยเนี่ยเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ไม่งั้นเกิดอันตราย
ย โอ้มันไม่เกี่ยวกับอันตรายนี่ยกเท้าออกก็หายเจ็บแล้วเนี่ยโอ้เหยียบไม่ได้ ไม่เอาอะไม่เปลี่ยนชื่ออะไรเป็นสุภฟันฟันฝ่าอะไรก็ไม่รู้โอ้โห
เปียกจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนฮะถ้าไม่เปลี่ยนนี่เลิกกันเลย
เฮ้ยไม่เอาอะไม่เปลี่ยน
อย่างนี้ใช่ไหมได้งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้แกเตรียมเอกสารมาเลยนะฉันจะหย่า
จะ เออ
ชื่อมันดีแค่ไหนฮะเสมอเหมือนฟันฟันฝ่า
อื้อหือเสมออะไรนะเสมอเหมือน เออ ฟันฝากบ้าชื่ออย่างนี้ ตายแล้ว
นี่เปียก
โอ้
นี่เกิดอะไรขึ้นนะฮะเห็นซูซี่เดินหน้าบึ้งออกไปขนาดนั้นน่ะ
โอ้โหคุณประหลัดมีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยอะครับแล้วถึงขั้น จะขอเลิกเลยพรุ่งนี้ให้มาทำเรื่องหย่าเลยอะ
หืม เอา
คือซูซี่อยากให้ผมเปลี่ยนชื่อตามที่ไปดูกับหมอดูมาแล้วโอ้โหไม่ไหวอะ
อื ม เอางี้ผมว่าใจเย็นๆก่อนนะ
ครับ
เปียกต้องตื้อนะ ผมว่าตื้อเท่านั้นแหละของโลกนะ
เออ ต้องตามไปใช่ไหม
ต้องลองดูทำไปตื้อก่อน
ว่ายน้ำข้ามคลองหนีไปแล้วมั้งเนี่ย
ค่อยๆคุยกัน จะว่ายจะเดินก็ได้แต่ต้องไปตื้อเขาโอเคไหม
เออครับ ขอบคุณมากครับครับ <laughs> ซูซี่
เฮ้ยเดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็เลิกอะไรก็ไม่รู้ เออวันนี้สองคนดูหน้าตาสดใสดีนะ
ทักอย่างนี้เนี่ยต่อยกันเลยดีกว่ามั้ง
นี่ตกลงจะหย่ากันจริงๆใช่ไหมเนี่ยฮะโอ้ยรู้แล้วว่ากล้านะเอ้ย